สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่องค์การบริหารส่วนตำบลธารคีรี องค์การบริหารส่วนตำบลธารคีรี ตั้งอยู่ที่หมู่สองตำบลธารคีรี อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง ภูเขา ซึ่งเป็นแหล่งน้ำลำธาร อุดมด้วยทรัพยากรป่าไม้ น้ำตก มีความอุดมสมบูรณ์กับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ วันนี้ มาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆท่าน ในการรับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับผู้สูงอายุลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ เกิดวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้า ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก สอง มีภูมิลำเนาในเขตพื้นที่ตำบลธารคีรี สาม ไม่เป็นบุคคลที่ได้รับเงินบำเหน็จบำนาญ และหลักฐานก็จะต้องมี หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน พร้อมสำเนา สอง ทะเบียนบ้านที่เป็นปัจจุบัน พร้อมสำเนา สาม สมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร พร้อมสำเนา และสุดท้ายเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุที่จะได้รับเงิน อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับเดือนละ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับเดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับเดือนละ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเดือนละ หนึ่งพัน ต่อมาเรามาดูสำหรับคนพิการนะคะ เอกสารหลักฐานที่จะต้องเตรียม หนึ่ง บัตรประชาชน สอง ทะเบียนบ้านที่เป็นปัจจุบัน สาม สมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร สี่ บัตรประจำตัวคนพิการ ต่อมาคุณสมบัติ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลธารคีรี สาม มีบัตรประจำตัวคนพิการตามกฎหมาย หมายเหตุ กรณีคนพิการไม่สามารถลงทะเบียนด้วยตนเอง อาจมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผู้ดูแลคนพิการยื่นคำขอแทน แต่ต้องนำหลักฐานของคนพิการและคนดูแลคนพิการไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ สามารถมาลงทะเบียนได้ ณ สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลธารคีรี สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ